สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garage Hub ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์และรถเพื่อการพาณิชย์ รวมถึงคุณสมบัติและเทคโนโลยีต่างๆที่น่าสนใจและในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถเพื่อการพาณิชย์ที่มีชื่อเสียงจากประเทศอินเดีย นั่นก็คือ TohokLeylandDost รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถกระบะขนาดเล็กที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหนักในเมืองและต่างจังหวัด ด้วยการผสมผสานระหว่างความประหยัดและความทนทานที่ยอดเยี่ยม TohokLeylandDost สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดให้มีดีไซน์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงรูปลักษณ์ดั้งเดิมที่คนใช้งานคุ้นเคย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงเรียบง่าย แต่แข็งแกร่งเหมาะสำหรับงานพาณิชย์ทุกประเภท ส่วนกระบะด้านหลังมีพื้นที่กว้าง และสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นกว่าเดิม เหมาะสำหรับบรรทุกสินค้าในหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นในภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรม หรือแม้แต่การขนส่งสินค้าในเมือง ในด้านเครื่องยนต์ TohokLeylandDost มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่มีสมรรถนะดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมันสูงสุด โดยสามารถให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ เจ็ดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีแม้ในการใช้งานที่บรรทุกหนัก ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดที่ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายและมั่นคงในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของรุ่นนี้แม้จะเน้นความเรียบง่ายและการใช้งานจริง แต่ก็ไม่ละเลยเรื่องความสะดวกสบาย มีพื้นที่ใช้สอยกว้างเบาะนั่งที่รองรับได้ดีแม้ต้องนั่งเป็นเวลานานแผงหน้าปัดและอุปกรณ์ควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ มีช่องเก็บของให้ใช้งานได้จริง มีระบบปรับอากาศและเครื่องเสียงที่ตอบสนองการใช้งานในระดับพื้นฐานได้ครบถ้วน ความปลอดภัยของรถรุ่นนี้แม้จะไม่หรูหราแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งาน มีระบบเบรกหน้าแบบดิสและหลังแบบดรัม รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทก ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานจริงโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลหรือสภาพถนนที่สมบุกสมบัน จุดเด่นของ TohokLeylandDost สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ความคุ้มค่าในการลงทุนเพราะนอกจากราคาจะเป็นมิตรกับผู้ประกอบการรายย่อยแล้ว ยังมีค่าบำรุงรักษาต่ำและหาอะไหล่ได้ง่าย ทำให้ผู้ใช้สามารถนำไปใช้งานต่อเนื่องได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมีชื่อเสียงเรื่องความทนทานในอินเดียมานานหลายปี หากคุณกำลังมองหารถกระบะเพื่อการพาณิชย์ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องราคา ประสิทธิภาพและความทนทาน TohokLeylandDost สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าคุณจะใช้ในธุรกิจขนส่งสินค้า การเกษตรหรือบริการต่างๆ รถรุ่นนี้พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางที่เชื่อถือได้ในทุกการใช้งาน หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Garage Hub ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า